Lady Zodiac สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้เราก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งละ
ใช่ วันนี้เรื่องอะไรดี
อืม เรามาพูดถึงเรื่องของตู้ปลาไหม
ตู้ปลาไหม พอดีเมื่อกี้คุยกันถึงเรื่องให้การเลี้ยงสัตว์
เออ
คือในบ้านบ้านหนึ่งเนี่ย ชอบมีคนแนะนำว่าให้เลี้ยงปลาไว้ในบ้าน มันจะได้มีอะไรเคลื่อนไหว
อ่า
สร้างความ movement ให้บ้านมีอะไรเคลื่อนไหวดีไหมคะการเลี้ยงปลาในบ้าน อืม
จริงๆตู้ปลาปาเห็นมาเยอะมากเลยนะบ้านคนที่แบบมีสตังค์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบเลี้ยงตู้ปลาใหญ่ๆมีปลามังกรปลาอะไรอะเออเห็นแบบแบบใหญ่มาก
อืม อืม อืมอืม ใช่ใช่ใช่ อืม
จริงๆถามว่า
เลี้ยงได้ไหม
ได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงในห้องรับแขกจริงๆมันมันก็ดูสวยงามแล้วก็มันก็ดูเหมือนเป็นธรรมชาติมีการเคลื่อนไหวมี
อืม อืม
movement อะไรอย่างเงี้ยนะคะคนจีนบางทีเขาอาจจะแบบว่า
อืม อืม
เลี้ยงปลาเพื่อที่จะให้มันมีการเคลื่อนไหวในบ้านแต่สิ่งสำคัญเลยสำคัญมากๆเลยคุณจะเลี้ยงปลาเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลยนะคะมีสองอย่างหลักๆเลย
อืม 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 อืม
หนึ่งก็คือเรื่องของความชื้น
อืม
สองเรื่องของกลิ่น
อืม
ความชื้นแน่ๆล่ะมันต้องมาจากน้ำแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณอยู่บ้านเนี่ยคุณจะเปิดแอร์ถูกไหมคะความชื้นก็จะยิ่งสะสมเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาว่างหรืออากาศข้างนอกดีๆฝุ่น
อืม อืม อืม
พีเอ็ม
อืม
น้อยๆเนี่ยอาจจะต้องเปิดประตูเปิดหน้าต่าง
อืม
เพื่อให้ลมเนี่ยเข้ามาระบายในบ้านบ้าง
อืม
กำจัดความชื้นออกไปมันจะทำให้สุขภาพเราไม่เสียเพราะการมีความชื้นในบ้านเนี่ยมันอาจจะทำให้สุขภาพของปอดเราอ่ะ
อืม ใช่อืม อืม
อาจจะมีปัญหาได้
อืม
แล้วที่สำคัญหนักกว่านั้นหนักกว่าความชื้นปามองว่ามันเป็นเรื่องของกลิ่น
อืม คนในบ้านน่าจะไม่รู้ เพราะเราอยู่ๆจนชินเราจะไม่ได้กลิ่นว่า แต่คนข้างนอกเวลาเข้ามาจะ
ใช่ใช่คนข้างคนข้างนอกเนี่ยเวลาเข้ามาเขาจะมีความรู้สึกว่าได้กลิ่นมีความ
ปึ๊บเลยอืม ความ
คมคาว
เออ
กลิ่นคาวของปลา
อืม
นึกออกปะคนคนเราอยู่ในบ้านทุกวันอะเรามีตู้ปลาอยู่ในบ้านอะเราจะไม่รู้สึกเออเราจะไม่รู้สึกแต่ใครที่เป็นแปลกหน้าเข้ามาในบ้านเนี่ยเขาจะบอกอืมเหมือนมีกลิ่นแบบกลิ่นคาวปลาเนาะมัน
อืม เราจะไม่รู้สึกอืม อืม แล้วจะแก้ยังไงอ่ะอืม
มันแน่อยู่แล้วเพราะว่าตัวเมือกของปลาเนี่ยนะคะมันก็จะมีกลิ่นคาวสิ่งสำคัญตัวเมือกตัวเนี้ยของเขาเองก็จะเป็นสะสมเรื่องของสิ่งสกปรกแล้วก็เรื่องของเชื้อโรค
อืม อืมอืมอืม อืม
และที่สำคัญก็คือว่ามูลของปลาค่ะก็คือขี้ปลาเนี่ยแหละเวลาเขาถ่ายขับถ่ายออกมามันก็จะอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนน้ำบ่อยๆการรักีษาความสะอาดการรักษากลิ่นเนี่ยก็จะมีความสำคัญมาก
อืมอืม อืมอืมอืม วนเวียนอยู่ในนั้นอืม ด อืม อืม
เพราะปาบอกเลยนะคะว่าสิ่งกลิ่นมีผลกับเรื่องของฮวงจุ้ยของบ้าน
อืม
สำคัญเลยสุขภาพของคนในบ้านเนี่ยจะต้องมีมีผลกระทบแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้แต่มีอีกวิธีหนึ่งที่มันจะสามารถหลีกเลี่ยงได้คือตามหลักของฮวงจุ้ยที่อาจารย์ของปาบอกมาว่า
อืม คือ อือฮึ อ่าฮะ
คุณมีตู้ปลาได้แต่คุณไม่จำเป็นต้องเลี้ยงปลา
ให้มีสาหร่ายมีอะไรปะการังอยู่ในนั้น
อ่าคนบอกว่าอ้าว
ให้น้ำมีออกซิเจน
คนก็จะบอกว่ามีตู้ปลาไว้ทำไมถ้ามันไม่มีปลาถูกไหมแต่ว่าถ้าตามหลักฮวงจุ้ยที่คนต้องการ
อ่า
ให้เกิดความเคลื่อนไหวในบ้านแล้วต้องการแบบเหมือนเป็นฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
เราใช้ตัวสาหร่ายหรือใช้ตัวพืช ที่ปลูกในน้ำมันก็จะมีการเคลื่อนไหวได้เหมือนกันใช่น้ำน้ำต้องมีออกซิเจนอยู่แล้วต้องต้องใส่ออกซิเจนให้เขาแล้วก็ตัวตัวของสาหร่ายหรือตัวของพืชน้ำเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการเคลื่อนไหว
อืม อืม แล้วก็น้ำมีออกซิเจนหน่อยเนาะมันก็จะแบบ อืม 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 อื
แล้วมีการสะท้อนกับแสงมีการเล่นแสงซึ่งซึ่งเพิ่มมิติให้กับในบ้านถือว่าเป็นการเพิ่มฮวงจุ้ยให้กับบ้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งคือเลี้ยงได้แหละเลี้ยงปลาได้แต่คุณจะต้องระวังเรื่องของความชื้นแล้วก็เรื่องของกลิ่น
ม อืม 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 อืมอืม อืม
สองถ้าคุณ อยากจะ
อืม
มีความเคลื่อนไหวในบ้านแต่อยากจะไม่ไม่อยากจะดูแลรักษาหรืออาจจะเปลี่ยนน้ำบ
อืม ใช่ไม่มีเว่ลาอ่ะคนไม่มีเวลาอ่ะ
อยๆไม่มีเวลาอ่ะ ก็เปลี่ยนจากปลาให้เป็นตัวของ
พืชต่างๆอืม
สาหร่ายเอ่อพืชน้ำต่างๆเอามาปลูกเพื่อให้มันเกิดการ
อืม
movement ให้มีการเคลื่อนไหว
ตัดปัญหาเรื่องกลิ่นด้วยเนาะอืม
ตัดปัญหาเรื่องกลิ่นได้อันนี้ก็ช่วยได้นะคะ
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากจะ
อืม
มีตู้ไว้ในบ้านตู้ปลาตู้
อืม
พืชน้ำต่างๆเนี่ยจริงๆก็ไว้ได้ค่ะ
ทำได้โอเคแต่รักษาความสะอาดให้ดีแล้วกัน
ความชื้น
อืมความชื้นความสะอาดนะคะโอเค
กลิ่นสำคัญมาก ค่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าดูกันว่ามาดูเรื่องอะไรกันสำหรับในบ้านควรจะตั้งอะไรไว้ตรงไหนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
แค่นี้ก่อนอ่า ใช่ค่ะวันนี้ค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบา ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ